สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอิงครับ เดี๋ยวสิพามาเบิงหลังจากที่ถมสระนะครับพี่น้อง ถมสระแล้วกะ คือต้นไม้ที่อยู่รอบสระนะครับ กะสิมีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น เจ็ดต้นครับ มีต้นหว้าสอง ต้นฮวงไซ ต้นบักม่วงนะครับ และต้นไม้ทุกต้น เพิ่นกะได้เอาออกหมดนะครับ ในขณะที่ถมสระ ต้นไม้ที่อยู่คูสระเอาออกทั้งหมด แล้วพอเอาออกแล้ว เฮากะเก็บเป็นฟืน เก็บเป็นฟืน เก็บเพื่อที่สิเผาถ่านเอาไว้ใช้นะครับพี่น้อง นี่คือปู่เพิ่นก็ได้จัดการนะครับ เกี่ยวกับการเผาถ่าน ปกติเพิ่นก็เผาทุกปีนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิเผาแบบปีนี้ตัดต้นหนึ่งจั่งซี้นะครับ เพื่อที่สิเอาถ่านไว้ใช้นะครับ ตามบ้านเฮาเนาะ บ้านนอกก็ใช้ถ่านใช้ฟืน แก๊สด้นๆ ใช้เทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ แต่ครั้งนี้มันบ่คือทุกเทื่อครับ เนื่องจากว่ามันบ่แม่นต้นไม้ต้นเดียวนะพี่น้อง ในเมื่อมันบ่แม่นต้นเดียวครับ มันหลายต้น สิเผาหลายเทื่อก็บ่ได้ ก็เลยต้องเผาเทื่อเดียวนะครับพี่น้อง และเมื่อเผาครั้งเดียว กองเดียว มันก็เลยเป็นลักษณะนี้แหละครับ นี่คือกองถ่านครับ ยาวส่ำ ยาวกว่ารถทัวร์ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลองย่างวัดเบิ่งว่าทั้งหมดมันจักก้าวนะครับ ความยาว นี่คือใส่เบิ่ง ใส่รถไถมาดัน ดันดินกันนะ <laughs> ข้างๆ ก็ เพื่อที่สิเอาดินมาถมนะครับ เอารถไถมาดันหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ เบิ่ง เนี่ย สองฝั่งนี่คือเอารถไถดันเข้านะครับ ตอนนี้กำลังเผาครับนี่ ปู่กำลังเผานะครับ และกองถ่านกองนี้ถ้าจะพูดอีหลีก็คือประมาณโบกี้รถไฟอะครับพี่น้อง เบิ่งระยะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 ก้าวครับ ก้าวแบบก้าวธรรมดานะครับ ก้าวยางธรรมดานี่ 26 ก้าวครับ ความยาวนะครับ ความยาวของกองถ่านนะครับ ปู่เพิ่นกะได้มีการจัดเรียงขอนนะครับ เรียงขอนไม้ ขอนใหญ่ก็เรียงเทิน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 กัน เอาส่วนง่าน้อยๆ กิ่งน้อยๆ ก็ยัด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 เข้าในซอกนะครับ จนแน่น บางอันเนี่ยเอาค้อนตีเข้าก็มีครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ มันสิได้บ่พัง มันสิได้บ่หลู มันสิได้บ่เป็นขี้เถ้าประมาณนั้นนะครับ นี่คือการเผาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เฮาบ่มีเตาเผาถ่านแบบไทบ้านเขา แบบที่เขาเผาถ่านขายประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แบบที่เขาเป็นแบบใดล่ะ เป็นถังเป็นหยังจั่งซั้นน่ะนะ เผาถ่านไร้ควันประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้คือเฮาก็เฮ็ดตามสภาพที่เฮามีเนาะ ตามสิ่งที่เฮามีอยู่นะครับ ใส่รถดันดิน ถมเลยครับ นี่ เอาเฟืองปกก่อนขั้นแรก เอาเฟืองฮองนะครับ แล้วก็ดิน ให้รถดันดินไปใกล้ๆ นะครับ ดันเข้าไปใกล้ๆ แล้วบัดนี้เฮาก็ใส่บักจกขุด ขุดขึ้นใส่เอานะครับ เป็นกองถ่านที่ยาวที่สุดที่เคยเห็นมาครับ ตั้งแต่เกิดมานะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่สมัยบ่าวโทนอยู่กับแม่ใหญ่แต่กี้ก็เคยเผาถ่านใส่คือกันครับ แต่ว่าบ่าวโทนบ่ได้ใส่ดินแบบนี้นะ บ่าวโทนใส่ขี้แกบครับ เผาเทื่อละขอนสองขอนจั่งซี้นะครับ ใส่ขี้แกบปก แล้วก็เผาบัดนี้ พอมันเป็นถ่านก็ไปเขี่ยบัดนี้ เขี่ยแล้วก็เอาจุ่มน้ำนะ ดับ แล้วก็ตากแดด แล้วค่อยเอามาใส่นะครับ สมัยแต่กี้ สมัยน้อยๆ เผาถ่านใส่กับยายนะครับ สมัยแต่กี้อยู่กับแม่ใหญ่ ใส่ขี้แกบเผาเอานะครับ นี่ล่ะเป็นครั้งแรกครับที่เคยเห็น เผาถ่านแบบ เขาเอิ้นว่าเผาถ่านแบบขบวนรถไฟ <laughs> โบกี้รถไฟนะครับ ยาวอาดลาดครับ อ่ะ รอติดตามครับพี่น้องว่าสิใช้ระยะเวลาดนปานใดในการเผาถ่านกองนี้ แล้วกะผลออกมาสิเป็นจั่งใด สิได้ถ่านหรือได้เถ้า สิได้จักกระสอบ จากการประเมินคร่าวๆ แล้วของบ่าวโทนนี่ น่าจะมี 100 ขึ้นครับ นี่ จากการประเมินคร่าวๆ คือ 100 ขึ้นนะครับ ใช้อยู่ 2 ปีพุ้นละพี่น้อง ประหยัดค่าแก๊สไปได้หลายเติบเด้อพี่น้อง แก๊สถังหนึ่งนี่ 400 เด้ แก๊สถังละ 400 เด้ครับ ซุมื้อนี้ 400 กว่าบาท และที่สำคัญคือถังหนึ่งนี่ ถ้าเฮาใช้ทุกมื้อนี่ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่ง ถ้าใช้ทุกมื้อนะ เดือนละ 400 กว่าก็ปีหนึ่งก็ 5,000 นะครับ ปีละ 5,000 นี่ถ่านนี่เฮาประหยัดได้เป็นหมื่นนะ ว่าแล้วบ่ธรรมดานะครับ แต่ที่สำคัญคือสิปิ้งสิย่างนี่เฮาก็ต้องใช้ถ่านครับ ทุกมื้อนี้เขาสิไปใช้กระทะไฟฟ้าปิ้งย่างพุ้นนะ มันก็มีบางเฮือนล่ะครับ บางเฮือนก็บ่มีดอก แต่ที่สำคัญไฟดับเจ้าก็บ่ได้ปิ้งอีก ไฟฟ้าบ่มาเจ้าก็บ่ได้กินอีก สิจี่ข้าวก็บ่หอมคือจี่ถ่านเด้ สิไปจี่ใส่กระทะไฟฟ้ามันบ่เป็นข้าวจี่เด้ <coughs> เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง ลุ้นกัน เป็นสิ่งที่น่าลุ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับกองถ่านโบกี้ กองถ่านโบกี้นะครับ มันยาว <laughs> แดดออกแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮ้อนครับ เนื่องจากมีลมหนาวนะครับ อากาศลมเย็นๆ นะครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ